สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวคุกกี้ ตัวใหม่ครับ คุกกี้รสกีวีครับ ความสามารถคือ วิ่งหนีด้วยมอเตอร์ไซค์ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นนกกีวีครับ ความสามารถคือผลิตไอเทมจะขยายร่าง และถ้าเวลาเรากินไอเทมเข้าไป สิ่งกีดขวางจะกลายเป็นเยลลี่กีวีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับ นี่ครับเวลาสัตว์เลี้ยงผลิตไอเทมขึ้นมา ตัวใหญ่แล้วก็มีเยลลี่ เป็นเยลลี่กีวีด้วยครับ พอเกตคุกกี้เต็มหัวนะครับ จะมีมอไซค์ให้ขี่ สังเกตได้จากเออจะมีเหมือนถังน้ำมันนะครับ ที่ลอยอยู่ครับ ถ้าเราเก็บถังน้ำมันได้ตอนเราขึ้นมอไซค์ครับ ความเร็วจะเพิ่มครับ เดี๋ยวรอดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ นะครับ ถังน้ำมันความเร็วเพิ่มนะครับ ฟูดนั่นไงครับ แต่ถ้าเก็บปกติไม่มีอะไรครับ ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับ เออลืมบอกไปครับ คือคอมโบนี้นะครับ กับสัตว์เลี้ยงคือพลังงาน ลดช้าลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆซื้อคุกกี้ตัวนี้นะครับ จะมีตัวนี้ให้ด้วยครับ นี่ครับ ใบอนุญาตขับรถของคุกกี้ครับ จริงๆแล้วมันคือเอ่อ เป็นรหัสรับคิตตันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกดูนะครับ เข้ามาที่คูปอง ได้แล้วครับ เพื่อนๆจำรหัสไว้นะครับ ไปกรอกเลยก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้ว เมื่อกี้ได้มาเอ่อสิบเม็ดนะครับ การรีวิววันนี้ขอจบลงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ